ครอบครัวก็คนที่มีปัญญามีสติดีแล้ว พ่อแม่สร้างความดีไว้ให้กับลูก
เจ้าค่ะ
ทำถูกไว้ให้กับหลาน รักให้ถูกวิธีทำความดีให้ลูกดู
ต้องให้ลูกดูอ่าต้องทำให้
ทำความดีให้ลูกดูด้วยทำแบบให้ลูกดู
เจ้าค่ะ
คนที่มันไม่มีปัญญามันไม่มีสติเนี่ยมันไม่ทำให้ลูกดูหรอก
อืม
ทำแต่ความเสียหายให้ลูกดู
เจ้าค่ะ
ให้ลูกเสียหายไปเปล่าๆไม่เกิด
เจ้าค่ะ
ประโยชน์
เจ้าค่ะท่านท่านเจ้าค่ะพูดถึงเรื่องคำพูดนะเจ้าค่ะบางสมัยนี้เนี่ยมีคนพูดเยอะคนนู้นก็พูดคนนี้ก็พูดเราจะเชื่อได้อย่างไรว่าใครพูดจริงพูดไม่จริงแล้วเจ้าค่ะ
เราเชื่อได้ยังไงเล่าเราก็ต้องดูก่อนเราก็ต้องมีปัญญา
เจ้าค่ะ
คิดหนอก่อนว่าไอ้เนี่ยพูดโกหกหรือเปล่าเนี่ย เราก็รู้แล้วรู้
เจ้าค่ะ
โกหกแล้วคนเราเดี๋ยวนี้ ในกรุงเทพเดี๋ยวนี้ ดูสิ เรื่องราวไม่เป็นเรื่องเป็นราว
เจ้าค่ะ
คือคนไร้ปัญญา ขาดเหตุขาดผลไม่อยากจะช่างขึ้นมาดูไม่ใช่เอาเอาทูขึ้นมาช่าง ขาดสติปัญญาไร้เหตุไร้ผล มากมายคนที่อิจฉาริษยาเนี่ย คืออย่างนี้ ไม่มีสติไม่มีปัญญา เป็นสาเหตุทำให้แตกแยกความสามัคคี
อืม
เป็นอุปสรรคในการประสานงานที่ดี
เจ้าค่ะ
ขาดขวัญกำลังใจต่อผู้ปฏิบัติงาน
อืม
สี่ อิจฉาริษยาเนี่ย
อืม
อืม
เป็นตัวบ่อนทำลาย
เป็นการทำให้เกิดศัตรูสร้างศัตรูให้กับตัวเอง
ความสุขเจ้าค่ะ อื
สร้างศัตรูให้ตัวเอง
ม
ห้าขาดความจริงใจต่อเพื่อนร่วมงาน
เจ้าค่ะ
เนี่ยคนไร้ปัญญาทั้งนั้นคนไม่มีปัญญาคนไม่มีเหตุมีผล แล้วก็ไม่มีไอ้คำว่าทำบุญทำบุญได้บุญเนี่ย
อืม
เราไม่เชื่อแล้ว ทำบุญได้บาปเยอะแยะไป
อ๋อจริงเหรอเจ้าค่ะคือว่าเวลาถวาย สังฆทานถวายอะไรไปเราก็คิดว่าเราได้บุญแล้วนะเจ้าค่ะ
ทำบุญได้บาปเยอะแยะไป ทำบุญเอาหน้า
อาทำบุญเอาหน้า
ทำบุญเอาหน้าเยอะแยะไปไปเชื่อหมอดู เดี๋ยวนี้หมอดูก็รวย เชื่อหมอดูรวยรวย
เจ้าค่ะแล้วทำบุญยังไงถึงจะได้บุญแล้วเจ้าค่ะ
ทำบุญไม่สู้ที่เรามีปัญญาสติปัญญาไม่ได้ เนี่ยบุญแท้ เนี่ยอย่างบุญที่มาทำเนี่ยเป็นบุญธรรมดา
อืม เจ้าค่ะ
เป็นบุญธรรมดา
เจ้าค่ะ
ถ้าบุญแท้เราต้องมีกรรมฐานมีสติสัมปชัญญะ
ต้องมีกรรมฐาน ต้องปฏิบัติด้วย
ต้องปฏิบัติ
เจ้าค่ะ
ถ้าไม่ปฏิบัติไม่เกิดประโยชน์ส่วนผลจะประการใด
ค่ะเวลาผ่านไปรวดเร็วอ้าวจบช่วงที่สองอีกแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามช่วงสุดท้ายกันต่อยังอยู่ที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ เอาละค่ะกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการช่วยคิดช่วยทำยังคงอยู่ที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะคะยังสนทนาเรียนสนทนาธรรมกันกับท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญอยู่นะคะหลวงพ่อเจ้าขาในช่วงสุดท้ายนี้มีคำถามหนึ่งอาจจะเป็นคำถามที่ต้องใช้เวลาตอบนานแต่หนูเชื่อว่าหลวงพ่อจะพอตอบให้พวกเราเข้าใจกระจ่างได้บ้างบุญกับกรรมมีจริงไหมเจ้าคะ
ไหน
บุญกับกรรมมีจริงไหมเจ้าคะ
บุญกับกรรม
บุญกับกรรมเนี่ยเจ้าค่ะ
มีจริงบุญเนี่ยคือความสุข
ความสุข
แต่กรรมเนี่ยแปลว่าการกระทำ
เจ้าค่ะ
กรรมเนี่ยแปลว่าการกระทำทำดีทำชั่วอยู่ที่การกระทำทำดีก็เรียกว่ากรรมดีทำชั่วก็เรียกว่ากรรมชั่ว
เจ้าค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้และอย่างหนึ่งก็คือว่า คนเราเนี่ย ต้องมีความขยันหมั่นเพียรในตัวเองถ้ามีสติปัญญาต้องขยันทุกคน
เจ้าค่ะ
คนที่ไร้สติปัญญาจะขี้เกียจทุกคน ขี้เกียจไม่เอาเรื่องเอาราว
อืม เคยมีภาษิตจีนเขาบอกว่าคนคนคนขยันแต่โง่นี่ต้องจำกำจัดทิ้งจริงหรือเปล่าเจ้าคะ
ไม่ใช่ คนขยันแต่โง่ มีมีนิทานอยู่
เจ้าค่ะ
ขยันขยันทำได้เรื่องที่เสียหาย แต่มันโง่มันไม่รู้ตัว
เจ้าค่ะ
โง่มันไม่รู้ตัว คือมันเป็นอย่างนี้ถ้าคนเราเนี่ย ต้องเป็นผู้นำตัวเอง ต้องเป็นผู้นำตัวเองจะไปเอาคนอื่นเขามานำเราไม่ได้ และคุณธรรมของผู้นำก็มีคืออย่างนี้คือมีความรับผิดชอบสูง
อืม เจ้าค่ะ
สองมีความสุภาพสมบูรณ์ต้องอ่อนโยนอ่อนหวาน
เออเจ้าค่ะ
สามมีความจริงใจและบริสุทธิ์ใจต่อหน้าที่และสังคม
เจ้าค่ะ
สี่มีความเสมอต้นเสมอปลาย
อืม
ห้ามีความเห็นอกเห็นใจเข้าใจกันระหว่างเพื่อนร่วมงานเด็กและผู้ใหญ่
เจ้าค่ะ
หกมีความสุขุมรอบคอบในภารกิจทั่วไป
เจ้าค่ะ
เจ็ดสามารถแก้ไขคลี่คลายแก้ปัญหาชีวิตและปัญหาสังคมเหตุขึ้นเฉพาะหน้าสถานการณ์ปัจจุบันได้ทันท่วงที
เจ้าค่ะ
ประกอบด้วยเมตตาธรรมต่อหน้ารับหลังในสังคมของเรา
อืม
ขยันหมั่นเพียรเฉพาะในสิ่งที่เรียกว่าการงาน
เจ้าค่ะ
ไม่ประมาทมีปัญญารู้เท่าทันเหตุการณ์จัดงานจัดการดีเรียบร้อยขอเจริญพรอย่างนี้
เจ้าค่ะ อ๋อนี่คือภาวะผู้นำนะเจ้าค่ะ
นะเป็นเป็นรับรับผู้นำ
เจ้าค่ะ
และผู้นำต้องมีอีกข้อหนึ่ง ขยันเอาการ ต้องงานสะอาดฉลาดรอบคอบชอบระวังตั้งใจให้ตรง ทรงศีลธรรมนำทางให้ถูกแปดปลูกสติเก้าดำริชอบ
อืม
สุดท้ายแล้วใช่ไหม
ต้องใช้เจ้าค่ะ
สุดท้ายแล้วนี่ดำริชอบเก้าข้อแปลว่าเก้าอย่าง
เจ้าค่ะ
คนที่เรามีสติปัญญานะต้องก้าวหน้า
อ่า
แต่คนไม่มีสติปัญญาเนี่ยก้าวหลัง ก้าวหลังก้าวหลังต่อไป
<laughs> ถอยถอย ถอยอย่างเดียวเจ้าค่ะ
ก้าวก้าวหลังต่อไป
เจ้าค่ะ
แล้วสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาด้วย
เจ้าค่ะ
แก่ท่านสาธุชนทั่วไป คนเราอยากจะดีมีปัญญาแล้วต้องเจริญพระกรรมฐาน คนอยากดีมีปัญญาไม่ทะเลาะกัน บ้านเดียวกันก็ไม่ทะเลาะกัน พูดดีเป็นเงินเป็นทองพูดไม่ดีเสียข้าวเสียของไม่สมความปรารถนาทุกประการเพราะคนเราเนี่ย ต้องมีความมีสติปัญญาแก้ไขปัญหาด้วยตนเองไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นแต่ประการใด เหมือนเหมือนมีมือเนี่ยมือเนี่ยจริงต่อการงานจริงต่อหน้าที่ จริงต่อวาจาจริงต่อบุคคลจริงต่อ จริงต่อความดี นี่เนี่ย ภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐานภูมิปัญญา แก้ไขปัญหาได้สมปรารถนาทุกประการ
อื
ก็ขออนุโมทนาสาธุการแก่ท่านทั้งหลายด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้ทุกท่าน
ม
ผู้ชมรายการนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญและจงเจริญด้วย อายุวันนะสุขาภละปฏิภาณธนสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดประการใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยการทุกรูปทุกนามณโอกาสบัดนี้เชิญ
สาธุเจ้าค่ะ
ขอเจริญพรทุกท่าน
สาธุเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะเจ้าค่ะที่ให้ศีลให้พรแล้วก็ให้แนวทางในการแก้ปัญหาแก้ความทุกข์ความร้อนใจให้กับประชาชนแล้วก็แฟนๆรายการช่วยคิดช่วยทำด้วยเจ้าค่ะวันนี้กราบนมัสการลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญนะเจ้าค่ะ เอาละค่ะถือว่าเป็นของขวัญต้นสัปดาห์ให้กับท่านผู้ชมแฟนๆรายการช่วยคิดช่วยทำก็แล้วกันนะคะวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการช่วยคิดช่วยทำพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่เช้าวันอังคารคุณวสันต์ดูซิว่าจะมีอะไรมาฝากดีๆกันบ้างนะคะไม่ได้พบกันนานแล้ววันนี้ดิฉันสิริบุญณัฐพันธ์ลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ